สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนจะไปเรื่องทานนะครับทุกคนนะครับเดี๋ยวซ่อมแอมป์นะครับ K Power นะตัวนี้นะครับ อาการ volume เร่งเสียงแล้วควกๆคากๆนะครับแน่นอนนะครับเปลี่ยน volume เรามาดูภายในไปด้วยกันดีกว่านะครับ เผื่อใครอยากดูภายในนะถึงนะดูภายในนะครับ ว่ามันจะเปลี่ยนง่ายเปลี่ยนยากแค่ไหนอย่างไรนะ ไปดูภายในเนาะเอางั้นดีกว่านะ ทำการเปิดเครื่องออกมานะครับเพื่อนครับก็เห็นเป็นแบบนี้แหละครับ สิ่งที่จะไปทำกับวอลลุ่มก็อยู่ตรงนู้น ก็หมุนน็อตออกมานะครับ จะได้เปลี่ยนวอลลุ่มได้ สภาพภายใน มีฝุ่นบ้างเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ ขุมพลังอยู่ที่หม้อแปลงขนาดใหญ่ การระบายความร้อนใช้พัดลม นะครับ Power Amp เป็น Power Output Transistor เป็น D1047 ทั้ง 4 ตัวนะครับ สวยงาม เครื่องนี้ สามารถที่จะใช้แบตเตอรี่ 12 โวลต์ต่อเข้าได้ แล้วทำการแปลงไฟ นะครับ เพื่อจะเลี้ยงวงจรได้นะครับ จากไฟทางเดียวนะครับเป็นไฟ2ทางบวกลบนะครับ วอลลุ่ม 50K นี่ครับ 6 ขา เป็นอะไรที่สุดยอดมาก มีวงจร ป้องกันลำโพงด้วยมีรีเลย์นะครับ เจ๋งมากเลย เป็นแอมป์ขยายสัญญาณเป็นคาราโอเกะได้ด้วยแล้วก็มีเล่นแฟลชไดรฟ์นะครับ สุดยอดมากเลย อ่ะนะครับเดี๋ยวผมดำเนินการถอดวอลลุ่มออกมาแล้วทำการเปลี่ยน เพื่อนๆครับเดี๋ยวผมทำการเปลี่ยน volume ตำแหน่งที่จะเปลี่ยนก็คือ master แล้วก็ volume ซ้าย volume ขวาไปเลยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีปัญหาอยู่ที่ volume ตัว main เนี้ย นะครับ main master เขาเนี่ย volume แต่ว่าด้วยอนาคตต่อไปก็อาจจะส่งผล ตัวนี้ด้วย เพราะว่าหากแม้นว่า volume 2ตัวนี้เกิดปัญหาขึ้นมาก็จะเกิดปัญหาเหมือนกับตัว main นี้เช่นเดียวกัน สำหรับ volume ก็จะเป็น 50 50 นะครับสำหรับตัวนี้ 3 ขา ตัวนี้ 6 ขานะครับ 50 6 ขานะตัวนี้ ทั่วไปนะครับแกนสั้นนะครับ ก็มีเท่านี้แหละ นะครับ เปลี่ยนเพื่อป้องกันไว้ว่าอนาคตต่อไปก็อาจจะมีปัญหาขึ้นมาได้นะครับ ประกอบเข้าไป ลองเครื่องกันหน่อยนะครับ จะดังไหมผมไหมล่ะ จะดังดีไหมเนี่ย ฟังนะครับ โอ้ เสียบสำนิมกับขูเนาะ ครับผม จะแม่นโพดแม่นโพเสียบกับขูออก ดูก่อนดังดีไหม
ที่มาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันเต้น ที่แต่
มีปัญหาที่สวิตช์ด้วยนะครับ
ยาของพี่คงจะจำว่าอยู่จากลำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เจ้าอย่าจีวันกับพี่ไปเลยนะน้อง ที่จดที่จ้องตอนนี้มองเกมา มันชวนเห็นจงสมตรงที่ที่
ใช้งานได้นะครับ ในส่วนนี้ ก็เยี่ยมเลยนะครับ ดังดีอยู่เดี๋ยวผมล้างสวิตช์ตัวนี้ก็น่าจะ ได้แล้วนะ
ไหลจงงาม
ในส่วนพัดลม เลื่อนสั่นหน่อยก็อาจจะได้ล้างพัดลมนะครับ มีไฟดูดด้วย มีไฟดูด มีไฟดูดด้วยนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับ แต่มีปัญหาที่สวิตช์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงพัดลม แล้วก็มีไฟดูดด้วย
หน้าอกอกพาเห็นพระบิดา
ก็ ภายในก็เป็นแบบนี้นั่นเพื่อน คลิปดูภายในก็น่าจะจบอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปดูว่าไฟดูดนี่มาจากไหน ดูไฟดูดนะครับ เครื่องนี้มีไฟดูดนะลงตรงนี้นะผมจับแล้วมันดูด มาดูหน่อยนะครับ ใช้มิเตอร์ตั้งที่ 250 โวลต์ AC แบบนี้นะ แล้วก็เอาสาย จิ้มลงที่ตัวเครื่อง พร้อมกันนั้นนะครับ ก็ ถอดรองเท้าเหยียบที่พื้น แล้วก็เอามือมาแตะ สายมิเตอร์ ผลปรากฏว่ามีไฟรั่วออกมาประมาณ 50 โวลต์นะครับ ซึ่งไฟรั่วแบบนี้มันจะส่งผลให้มีไฟดูด เพราะว่าเครื่องที่เป็นหม้อแปลงแบบนี้ ไม่ใช่ว่ามีไฟรั่วตามธรรมชาตินะครับ ตัวนี้จะไม่มีไฟรั่วตามธรรมชาติ นะครับ ส่วนเรื่องทาจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้เนี่ย ก็ดูภายในก็เป็นแบบนี้แหละถอดปลั๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวดูในส่วนของไฟดูดต่อไปแล้วผมก็จะได้ล้างพัดลมด้วย นะครับ จบดูภายในไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไปค้นหาไฟดูดกันต่อนะครับ ซึ่งมันจะต้องเป็นอะไรที่สนุกแน่นะครับ K Power นะครับ กรณีเร่งเสียงและจุดจุดชาติเปลี่ยนวอลลุ่ม1ตัว2ตัวแล้วก็3ตัวนี้นะครับออกไปเลยนะครับ เครื่องใช้งานได้ดังดีไม่มีปัญหา แต่อาการไฟดูดเดี๋ยวไปดูต่อครับเกิดจากอะไร